สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ map คุกกี้กันนะครับผม เราจะมาสอน login กันนะครับ อย่างแรกเลย เรา ต้องเขียนก่อนเลยต้องเขียนว่า เราแป๊บ เขียนนะครับ เฮ้ยเขียนทับ login ตามรหัสเลยผม ต้องเป็นชื่อที่ผมใช้เท่านั้นถึงจะ login ได้ รหัสซ้ำใช้ไม่ได้นะครับ เราก็มาเลือกห้องเล่นกันดีกว่านะครับผมแบบนี้รู้สึกจะ lag อยู่พอสมควร นะครับเอาวันนี้ได้เป็นสีเหลืองรู้สึกจะดวงดี นะครับผมนั่นไงครับพูดไม่ทันขาดคำนะดูนะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะถ้าเวลาคุณเล่นต้องอดทนหน่อยนึงไม่งั้นคุณก็ไม่เล่นดูมือ นะอ่ะนะทันละ เนี่ยค่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยเวลาที่เราเล่นกันนะฮะที่เราเล่นแต่แบบนี้ผมจะสอนเทคนิคในการ เล่นนะครับอย่างแรกเลยคนเห็นบันไดเนี้ยขึ้นแม่ ต้องคิดอะไรมาก พอขึ้นปุ๊บใช่ไหมก็รอให้พวกมันเว้ยขึ้นมาจนกว่าพวกมันจะจำนวนน้อยกว่าเราอะฮะ น่ะเริ่มมืดเลยเฮียเลยกูนะฮะถึงแรกเป็นบางช่วง นั่นไงครับนั่นไงครับเป็นบางช่วง ก็เราก็จะไปดูนะว่าพวกมันทำอะไรกันอยู่ อ่ะนั่นไงนั่นไงนั่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นล่อมันล่อมันไหม ล่อมันไหมล่อมันไหม อ่ะ เราผมจะเปิดเสียงสุดสำหรับพวกคุณเลยเมื่อกี้อุ้ยเชี่ยเกือบ แล้วเกือบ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 แล้วครับตอนนี้เหลือ9ของผมเหลือ ไม่ทราบแต่ตอนนี้ผมจะลุยแล้ว เอาไงก็เอากันวะ ลุยเว้ย ไอ้เชี่ยนั่งเดี๋ยว โอ้นั่นไง โอ๊ยโอ้โหไม่ขาดคำ นี้โดนเจอทีแบบเจ็บเลย ต้องฆ่าใครได้สักคนหนึ่ง มึงกับกูมาไว้อ่ะฮะเราก็วัดกันไปแล้วตายไหมตายไหม โอเค รีบูทเลือดก่อน ใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเครียด นะครับ ค่อยๆดูไปดูช่วงเนี่ยแดง2 3 5 6โอเคเก็ตอยู่ ซึ่งก็สีเหลืองอย่างผมจะรู้สึกก็เสียเปรียบนะครับ ลุยวะเอาดิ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 อุ้ยดาบหินเจ็บเจ็บเจ็บกู เฮ้ยไม่ตายนะครับ เรามาดูกันดีกว่าเซิร์ฟนั้นผมเล่นบันนะครับแล้วก็เขียนว่าทับคอ PCOINS นะครับอย่าเขียนผิดนะว่าคอ COIN มันไม่ให้ดูมันก็จะเขียนเหี้ยๆมั่วๆไปต้อง S มาดูกัน ซึบ ไม่เหี้ยเหี้ยมาก เอ้าเหี้ย แล้วถ้ามันอย่างนี้แสดงว่าผมจะโดนแบนนะ เฮ้ยพูดผิดมีอยู่100 เหรียญ นะอันนี้เล่นแบบทีมนะครับผมก็จะเล่นนะ โอเคเนี่ยเอาเฮีย เฮ้ยทุกคนผมอยู่ไหน ไม่ทำเอาใหม่เอาใหม่แล้วก็เขียนว่า HUB นะครับก็จะกลับไปอยู่เหมือนเดิม ระเบื่อจริงๆในพวกนี้แม่งลูกหมาจริงๆนะ เดี๋ยวใครอยากได้เซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวให้ลิงก์ละไว้ข้างล่างกันละกัน เฮ้ยไม่ใช่ลิงก์อะไร นั่นไงไม่ทันขาดคำเดี๋ยวเข้าใหม่เข้าใหม่ กรี คุกกี้นะครับคุกกี้ นั่นกูว่าแล้วครับนะ แบบดูเซิร์ฟนี้มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมติวันนี้คุณเล่นแล้วปุ๊บใช่ไหมแล้วพอคุณเข้ามาใหม่นะนั่นแหละพอคุณเข้ามาใหม่ มันจะไม่ต้อง login อีกรอบหนึ่งไงมันคือข้อดีของเกมนี้อยู่อย่างหนึ่ง ขี้เกียจล็อกไง login เดี๋ยวดูห้องแต่ละห้องกันว่าห้องไหนมีจำนวนผู้เล่นเยอะห้องหนึ่งเนี่ยนะครับน่าสนใจเล่นเซิร์ฟเดิมอีกแล้วโอ้โห เล่น map เดิมเบื่อผมมาเสียเปรียบพวกแม่งจัง นี่แถวเขตนี้ผมแถวนี้ผมนี่แนะนำนะ นี่คุณไม่ต้องคิดอะไรมากปอกเสื้อสีชมพูลูกตุ๊ดนะ เดี๋ยวให้ดู skin ของจริงนี่ skin ที่ผมใช้โอ้ดูสวยงาม เดี๋ยว ต่อไปเหมือนเดิมละเริ่มเกมละเดี๋ยวผมต้องไล่ขึ้นสักหน่อยละ ครับผมต้องรีบขึ้นกันหน่อยละเพราะไม่งั้นเราเสียเปรียบนะ ว่ากำลังพลเราน้อยกว่าอยู่แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ย โอ้เสียเราต้องไปช่วยเพื่อนเราไม่ใช่ นะครับ เพื่อนเราตกเว้ยเอาจริงอ่ะมึงเอาจริงเหรอทำเพื่อนกูเหรอเอาว่าเอาว่าเฮ้ยมันตีผมข้ามฝั่งจริงว่ะ ดีกว่าไม่ได้อะไร โอเคนะครับถ้าใครอยากได้เซิร์ฟนี้ ดูลิงก์ดูลอยนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ที่เราห่างหายจากอัดคลิปไปนานนั่นมัน skin เดียวที่ผมใช้นี่ว่ามันโกงอ่ะ เดี๋ยวผม วันนี้เดี๋ยวผมจะวันนี้ถ้าที่ผมคิดนะผมอัพคลิปมา3คลิปแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยนี่ไง skin ที่ผมใช้ หวัดดีหวัดดีหวัดดีเราพูดกันไม่ใช่เหรอ เราก็ดูเราอยู่สีแดงนะวันนี้ เราถือว่าโชคดีมากเลย ถ้าเราได้อยู่แบบน้ำแข็งนะเราจะค่อยๆเลาะตรงนี้ไปเว้ยแล้วข้ามไปข้ามมันจะง่ายมาก แต่ถ้ารู้ไอ้นี่มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ คือปล่อยมันไปเราก็เล่นของเราเขาก็อยู่ส่วนเขา นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เฮ้ยอะไรวะรู้สึกมีอะไรวาบขึ้นมาเยี่ยมแม่ง ระแวงอยู่นี่ลงลาวาอ่ะแบบนี้ลงลาวากูไม่ติดสถานะไฟแล้วกูก็จะกลับมายืนอยู่จุดเริ่มต้นที่กูเกิดมาเห็นไหมเนี่ยสมมตินะคุณเนี่ยคุณคิดไว้คุณยืนอยู่ตรงหน้านี่นะปักเอาเฮียก็มายืนอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะเห็นไหมง่ายๆหลักการง่ายๆนะนี่ไม่11คนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลุยนักทีนะครับถ้าแบบนี้ผมแนะนำให้ลุยกว่า อย่าเพิ่งเพื่อนไอ้ควาย มึงก็ตายผมว่าไม่ทันขาดคำจริงๆครับ ฝ่ายผมเสียเปรียบตั้งแต่เริ่มแล้วโอ้อะไรวะลูกหมาจริง เฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนเอาง่ายๆนะ มึงต่อบล็อกขึ้นไปเลยเพื่อนไม่ต้องคิดอะไรมากเฮ้ยอันนั้นมันอะไรวะมินเปล่า เฮ้ยแอดมินมาครับเอาจริงอะแอดมินโกงว่ะ โอ้โกงแอดมินภาษาอะไรขี้โกงโอ้อะไรฮะ โอเคนะครับก็วันนี้ก็จะขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมถ้าใครอยากเล่นแบบคุกกี้นี้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยไม่ใช่ลิงก์ ข้อมูลใต้คลิปเลยทั้ง IP กับ ผมจะให้หมดเลยนะครับ ถ้าอยากจะให้ผมเล่นแมปอะไรก็แนะนำมาเดี๋ยวงานนี้เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับรู้จักผมไหมนักฆ่าผู้เงียบเหงานะครับ นั่นไงนั่นไงเอ้ยมึงใครน่ะใครน่ะใครน่ะโอเคเดี๋ยวลองไว้ก่อนที่จะจบ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปขอแนะนำอะไรอย่างนึง มันมีสายให้เลือกนะ นี่ฮะ ผมจะซื้อสายแอโร่เนี่ยครับ4 โลเนี่ยโอ้แพงจัง นะครับเก็บเหรียญไม่นานกว่าจะได้เล่นโอเคครับก็บ๊ายบายด้วยนะคะวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากเลยตามจนจบบ๊ายบายนะครับ